อ้าวว่าไงสหายกำลังทดลองอะไรอยู่แล้วนั่นนะฮะ
นี่คุณแม่บ้านถังขยะเต็มแล้วขอแรงช่วยเอาไปทิ้งให้หน่อยสิ พอดีว่าเดซี่ทำงานอยู่น่ะ
นี่นายดับเบิลแกงของฉันหรือเปล่าเนี่ยแล้วในอนาคตฉันจะตายไหมเนี่ย เฮ้อพูดอะไรของแกเนี่ย
เอ ไม่อยู่เหรอ เฮ้ยไม่เป็นไร งั้นเดซี่ไปเองก็ได้ หืมเอ๊ะ อย่าบอกนะว่า ตายแล้วคุณผู้ช่วย
คุณมีความสัมพันธ์ยังไงกับแม่บ้านคนนี้ครับ
เราทั้งสองคนสนิทกันมากเลยฮะ จริงๆ แล้วแทบจะบอกได้เลยว่าเธอเป็นเหมือนหนึ่งในครอบครัวของเดซี่เลย ไม่นึกเลยว่าเดซี่จะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ เธอก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรถึงขั้นต้องมีคนมาหมายหัวแบบนี้เลยแท้ๆเธอเป็นคนดีมากเลยนะทำไมต้องเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นด้วย
ขออนุญาตนะครับ คุณเป็นเจ้าของห้อง สองศูนย์สาม ใช่ไหมครับ ผมเป็นนักข่าวมาจากช่องเวิร์ดฮาร์ดอยากจะมาสอบถามเรื่องของแม่บ้านคนนั้นหน่อยนะครับ
อ๋อแม่บ้านคนนั้นเหรอครับ
ไม่น่ามีเรื่องกับผู้ใหญ่คนอื่นมาก่อนเลย หนูก็ไม่แน่ใจ แต่ลองไปถามห้อง สองศูนย์เจ็ด ดูค่ะ หนูเห็นว่าพวกเขาดูสนิทสนมกันดี พี่สาวคนนั้นน่าจะช่วยพี่ได้นะคะ
หืม
ขออนุญาตนะครับคุณเดซี่ครับ ผมเป็นนักข่าวมาจากช่องเวิร์ดฮาร์ดพอดีผมอยากจะมาสอบถามเรื่องของแม่บ้านของคุณหน่อยนะครับ เห็นว่าคุณค่อนข้างสนิทกับเธอ เลยอยากจะมาหาข้อมูลไว้เขียนข่าวสักหน่อย เอ่อ พอจะสะดวกไหมครับ
ทั้งหล่อนและเดซี่ค่อนข้างที่จะสนิทกันมากเลยล่ะ หล่อนเปรียบเสมือนแม่แท้ๆของเดซี่ที่เดซี่ไม่เคยมีมาก่อน จนเดซี่ถึงขั้นให้หล่อนอาศัยอยู่ในห้องกับเดซี่เลยล่ะ แต่ก็เอาเถอะเรื่องมันผ่านมาแล้ว มานั่งพักตรงนี้กันก่อนเถอะ ตอนนี้เธอคงจะดูเหนื่อยแย่เลยใช่ไหมล่ะ เห็นเดินมาทั่วตึกเลย อยากดื่มน้ำอะไรหน่อยไหม
เอ่อ ผมขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกันครับ
ได้จ้ารอตรงนี้สักครู่ละ นอนแม่ลงแอจะเอาอันนั้นให้คุณเดซี่จะเอาจะเอาอันนั้นให้เดซี่ เดซี่จะเอ วันนั้นแม่ขอออกไปเล่นข้างนอกหน่อยไม่ได้หรอ ไม่เอานะตอนนี้ยังออกไปเล่นไม่ได้นะ มันยังไม่ถึงเวลาของเธอ รอแป๊บหนึ่งได้ไหม ฉันสัญญาเดี๋ยวฉันให้เล่นตามใจชอบเลย จะเอานะจะเอาอันนั้น กลับมาแล้วจ้า รอนานหรือเปล่าจ๊ะ
เอ่อห้องใหญ่ดีนะครับ
จ้า ขอบคุณมากที่ชมนะจ๊ะ ลำบากมากๆเลยล่ะกว่าจะหาเงินมาซื้อได้ขนาดนี้เนี่ย อุ๊ยตายแล้ว
ขอโทษนะครับ ผมไม่ลงตัวเลย ขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
ขอโทษจริงๆนะครับ ถ้างั้นผมคงต้องขอตัวก่อน พอดีมีธุระต่อนะครับ
โอเคจ้า เดินทางกลับดีๆนะจ๊ะ
ว่ายังไงครับคุณลุง ผมรอคุณมาตั้งนาน
เฮ้ย
ออกมาสักทีนะครับ
หนุ่มมาทำอะไรตรงนี้เล่นเป็นใคร
ผมเป็นนักข่าวนะครับ อยากจะขอดูกล้องวงจรปิดสักหน่อยได้หรือเปล่า ผมอยากได้ภาพเอาไปทำข่าวนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนี้ได้ที่ไหนกันเราไม่เป็นสิทธิส่วนบุคคลน่ะ
เอาหน่อยน่าลุง สักหน่อยเหอะ
โอ้เนาะสักหน่อยเขาไม่เป็นไรหรอกเนาะเอ้ยไอ้หนุ่มก็ใช้ห้องได้ตามสบายเลยลุงไปก่อนละ
สวัสดีครับคุณเดซี่ พอดีว่าผมซื้อน้ำมาฝากนะครับ
อ๋อ ขอบใจมากนะ อ๋อ เรื่องของเธอน่ะเหรอ ตำรวจเขายังไม่ได้แจ้งอะไรมาเพิ่มเติมเลยอ่ะ
อ๋องั้นเหรอครับ แล้วคุณพอจะทำใจได้บ้างหรือยัง
อ่ะเอ่อ
ขอโทษนะครับคุณเดซี่ ผมไม่ทันระวัง
ไม่เป็นไรหรอก แต่ช่วยเก็บกวาดให้หน่อยนะ ฉันจะขอตัวไปทำอะไรนิดหน่อย
คุณเดซี่ครับ คุณพอจะรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนี้ ช่วยบอกผมทีได้หรือเปล่า ที่อยู่ในวิดีโอนั้นไม่ใช่คุณน่ะเขาเป็นคนที่คล้ายๆคุณใช่ไหม
มันก็ไม่ใช่เดซี่อยู่แล้วน่ะ เดซี่คงไม่กล้าทำร้ายใครหรอก และก็นะ ไม่น่าปล่อยยามหาหน้าเงินนั่นเอาไว้เลยจริงๆ ทุกอย่างมันพังไม่เป็นท่าหมดเลย หลังจากนี้คงไม่เห็นหน้ามันอีกแล้วล่ะ แต่ก่อนอื่นเลย เล่นมึงก่อนละกัน
เดี๋ยวสิคุณเดซี่
เพราะมึงแท้ๆมายุ่งไม่เข้าเรื่อง ตอนแรกอีเดซี่มันปล่อยให้มึงเข้าห้องมา กูก็กะจะเล่นมึงอยู่แล้ว แต่อีเดซี่มันดื้อ กูเลยทำอะไรไม่ได้อย่างที่ตกลงเอาไว้
คุณเดซี่ คุณเดซี่ อยู่ในนั้นใช่ไหมครับ ผมรู้คุณไม่ใช่คนที่ฆ่าแม่บ้าน และคุณก็ไม่รู้เรื่องนี้ด้วย คุณเดซี่ ผมขอร้องละ
อะ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ได้อนุญาตให้คุณออกมา หุบปาก มึงก็รู้ว่ามันจะแจ้งตำรวจ ถ้าปล่อยมันไปเราจบเฮกันแน่ หนีไปคุณนักข่าว รีบไปแจ้งตำรวจซะ แล้วก็ขอบคุณที่บอกเรื่องแม่บ้านนะ
คุณเดซี่
มันถึงเวลาแล้วล่ะที่คนเลวต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำนะ นี่มึงจะบ้าเหรอ มึงยอมติดคุกหรือยังไง จัดการมันสิวะ
ในตอนนี้ทางตำรวจได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพของคอนโดได้แล้วครับ ซึ่งผู้ก่อเหตุก็เป็นคนใกล้ตัวของแม่บ้านเอง อย่างคุณไฮโซเดซี่ หลังจากการสืบค้นข้อมูลของผู้ต้องหาทำให้เราได้ทราบว่าผู้ต้องหามีโรคเกี่ยวกับทางจิต โดยแพทย์ประจำตัวของเขาณโรงพยาบาลจิตเวชได้ออกมาบอกว่า ผู้ต้องหาคดีนี้มีอาการเกี่ยวกับโรคหลายบุคลิกมานานพอสมควรแล้ว โดยมีใบรับรองและหลักฐานจากทางแพทย์ประจำตัวมารับรองเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้คุณเดซี่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแบบส่วนตัวไว้ว่า เขาเริ่มที่จะเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เท่าที่จำความได้ในช่วงวัยเด็กของเขา เขาถูกพ่อแม่ทำร้ายร่างกายและใช้คำพูดรุนแรงกับเขาอยู่เป็นประจำ จนสุดท้ายเขาทนไม่ไหว เขาจึงสร้างตัวตนอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมาชื่อว่ามาคัส ซึ่งเป็นตัวตนผู้ก่อเหตุมารับความเจ็บปวดแทนในวัยเด็ก ซึ่งในระหว่างการรักษา เขาก็ได้สร้างตัวตนขึ้นมาอีกสองตัวตน ตัวตนแรกคือหนูน้อยเจซี เป็นเด็กร่าเริง เป็นตัวแทนวัยเด็กของเดซี่ที่ขาดหายไป และอีกตัวตนหนึ่งคือเจมส์ ชายหนุ่มอบอุ่นใจดี คอยพูดคุยสื่อสารแทนเดซี่ เมื่อตอนที่เดซี่อยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถพูดคุยตอบโต้กับใครได้ ซึ่งตัวตนผู้ก่อเหตุอย่างมาคัสที่เดซี่ไม่สามารถควบคุมได้ จึงได้ก่อเหตุสลดนี้ขึ้นครับ